อ่ะครับถัดไปครับ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ก็เร่งสำรวจความเสียหายนะครับ เพื่อที่จะฟื้นฟูเยียวยาเกษตรกรนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ โดยทางกระทรวงเกษตรนะครับ ก็ได้สั่งการหน่วยงานในสังกัดทุกหน่วยเลยนะครับ ทั้งส่วนกลางและภูมิภาคให้ไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นระดมเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำเครื่องผลักดันน้ำเพื่อที่จะไปเร่งระบายมวลน้ำออกจากพื้นที่ชุมชนแล้วก็พื้นที่ทางการเกษตร รวมถึงประเมินสถานการณ์ด้านปศุสัตว์และก็ประมงอพยพสัตว์ในพื้นที่ด้วยนะครับ ซ่อมแซมโครงสร้างด้านชลประทานแหล่งกักเก็บน้ำบำบัดน้ำเสียในพื้นที่ชุมชนแล้วก็พื้นที่เกษตร ปรับปรุงบำรุงดินด้วย แล้วก็มีการจัดทีมนะครับเร่งในการสำรวจความเสียหายเพื่อฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องเกษตรกร แล้วก็พื้นที่ทางการเกษตรอย่างต่อเนื่อง โดยจะบูรณาการกับทุกภาคส่วนครับช่วยเหลือประชาชนจนกว่าสถานการณ์นั้นจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ สำหรับเกณฑ์ให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็จะไปใช้หลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อย เกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตร ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลังนะครับ ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน โดยช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ ที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนกับหน่วยงานที่กำกับดูแลในแต่ละด้านของกระทรวงเกษตร มันก็จะเป็นอย่างที่เราย้ำไว้ตลอดทุกครั้งนะ คือพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ต้องขึ้นทะเบียน
ครับ
นะครับ ปลูกอะไรไว้ต้องไปขึ้นเปลี่ยนแปลงการปลูกอะไรก็ต้องไปขึ้นเอาไว้
อืม ครับ ครับ
พอเขาสำรวจแบบเนี้ย
อืม
นะครับ เราก็จะได้รับประโยชน์หรือได้รับการช่วยเหลือ
รวดเร็ว ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีก็ต้องป้องกันคนที่มาแอบอ้างด้วย เพราะฉะนั้นคนที่มีการขึ้นทะเบียนถูกต้องเนี่ย
ใช่
เวลาได้รับการช่วยเหลือก็จะรวดเร็ว
ครับ
และชัดเจน
ครับ
มากกว่าคนที่ยังไม่ขึ้นทะเบียน
ถูกต้อง
นะครับ เพราะว่าเขาต้องระมัดระวังในเรื่องของการจ่ายเงินช่วยเหลือต่างๆนะครับ
ครับ